ตัวนี้เป็นแตรไฟฟ้าตัวใหม่นะคะ จะมีทั้งหมด ห้า เสียงด้วยกัน มาพร้อมขายึดที่สำหรับใช้กับแฮนด์ oversize ก็ได้ หรือว่าแฮนด์ธรรมดาก็ได้ อันนี้ก็สามารถปรับเลื่อนให้ เอ่อ เหมาะกับตัวแฮนด์ อันนี้เป็นปุ่มเปลี่ยนเสียง ส่วนตัวนี้เชื่อมต่อไปยังมือ สามารถกดได้ง่าย ตรงนี้ เราจะมาฟังเสียงกันว่าจะดังขนาดไหน เสียงตัวนี้ยังสามารถ ใช้เป็นสัญญาณว่าเราต้องการที่จะเบรกรถ ก็ปรับเสียงได้ตรงนี้ด้วย ในกล่องจะมีถ่านให้ อันนี้ก็ใช้ถ่าน สาม เอ สองก้อน แล้วก็เครื่องมือติดตั้งครบชุด สนใจก็ติดต่อได้ที่ร้าน Bike Import ได้เลยจ้า ดังสะใจเลยครับ